มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรี๊ดสลบ คอนเฟิร์ม พระเอกคนนี้เตรียมรับบทสหายผู้กอง Crash Landing on You เป็นสามีแห่งชาติตลอดกาลนะคะสำหรับพระเอกขวัญใจแม่ยกทั้งหลาย สำหรับหนุ่มติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี ถึงแม้ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว แล้วก็มีลูกน่ารักถึง2คนแล้วก็ตาม แต่ว่ากระแสแรงดีไม่มีตกจริงๆค่ะ ด้วยความที่หนุ่มติ๊กมีนิสัยละมุนทำให้ครองใจใครหลายคนได้ยาวนานมากๆจริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะใน Twitter Account @TikJThailand Account ที่คอยอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับติ๊กนะคะ ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นที่ว่า คอนเฟิร์มนักแสดงคนแรกของ Crash Landing on You ซีรีส์เมคจากเกาหลี ติ๊ก เจษฎาภรณ์รับบทเป็นรียองฮยอก หรือว่าสหายผู้กอง กำหนดออนแอร์ปีหน้านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ